ภารกิจครั้งนี้ห้ามเปิดเผยตัวตนเด็ดขาด รอสัญญาณก่อนทำการเคลื่อนไหว เข้าใจนะ ได้ครับนายท่าน เทศกาลที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ แต่สำนักเทนริวกลับขาดเพียงผู้เดียวเท่านั้น เลือกเวลาได้ยอดเยี่ยม แต่ช่างน่าสมเพชที่พวกเจ้ามากันแค่นี้ มากับพวกข้าซะ ท่านทูลประสงค์หารือเรื่องความร่วมมือเกี่ยวกับสำนักยาชิว ข้อเสนอน่าสนใจดีนะ พวกฟาทุยควรสืบสวนเรื่องของข้าให้มากกว่านี้นะ แต่ก็แน่นอนว่าต้องมีหนึ่งในพวกเจ้า รอดไปจากเนื้อมือข้าครบสามสิบสองซะก่อนนะ <laughs> ปราณวารีกระบวนท่าที่สิบเอ็ดสายน้ำสงบนิ่ง เอ้าอีเชี่ยคนละเรื่อง ดาบพิรุณเงา เออเจ้าประเมินค่าต่ำเกินไป <laughs> ถ้าการรอบสังหารข้ามันง่ายขนาดนั้น พวกที่หวังจะได้ตำแหน่งข้าคงไม่ต้องลำบากขนาดนี้หรอกนะ เอ้ยเอ้ย เอ้ย เพลงดาบสำนักคามิสโตะ สวนวารีสงบนิ่ง นายท่าน พวกเราล้มเหลวในการปกป้องท่าน ไม่เป็นไรหรอกนะ กับอีกแค่เรื่องแค่นี้นะสำหรับฉันแล้วสบายมาก ฮะ แค่เรื่องเล็กน้อยเองอย่างนั้นหรอครับ เอาล่ะ แล้วสถานการณ์เป็นยังไงบ้าง อ่า ทุกอย่างราบรื่นดีครับ กองกำลังต่อต้านได้ซ่อนอยู่ใกล้เทนโชกาคุแล้วครับ ขออภัยด้วยนายท่าน แต่ที่นายท่านเสียงขนาดนี้ไม่สมกับเป็นนายท่านเลย งั้นก็ถือว่าช่วยเหลือน้องสาวที่น่ารักสักเล็กน้อยก็แล้วกัน